ครับเรียนท่าน นายกเทศมนตรีนครสงขลา
พี่ส่งไปแล้วนะคะ
ท่านรอง นายกเทศมนตรีสมาชิก ดีดีงามของเราต่อไป นอกจากนั้น การการจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงของเราในวันนี้ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับพี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลาหรือแม้กระทั่งจังหวัดใกล้อยู่ทุกวันนี้ก็ด้วย
ดำรงชีพ
ปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะ ธาตุต่างๆครับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุเหล็กต่างๆหรือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นถือว่าเป็นการดำรงชีพชีวิตของมนุษย์เรา เราใช้
น้ำวันนี้นะครับเป็นประเพณีที่ดีงามของชาว
น้ำ
ไทยเราก็คือการได้มา ตอบแทนบุญคุณน้ำนะครับที่ได้เลี้ยงชีวิตให้กับเรา ก็เลยมีประเพณีในการที่จะ
จัดงานประเพณีลอยกระทง ครั้งนี้นะครับเป็นการสืบสานประเพณี นอกจากเป็นการสืบสานประเพณีแล้วยังถือว่าเป็นการอนุรักษ์ ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของชาวไทยเราให้ยั่งยืนต่อไป และที่สำคัญครับโดยเฉพาะเป็นการฟื้นฟู
ครับก็คือ
แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ให้ มี ความสวยงามหรือว่าให้ ธรรมชาติของเราได้อุดมสมบูรณ์ต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ทอง
อาหารของสัตว์น้ำที่อยู่ในพื้นที่ในในน้ำของเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการลอยประเพณีลอยกระทงอีกประเพณีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทางเทศบาลได้คิดค้นขึ้นมา
เป็นนิมิตหมาย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมโดยโดยเฉพาะวันนี้เราได้รับเกียรติจาก
ที่ผ่านมานะครับในรอบปีที่ผ่านมาก็ขอวันนี้ให้ทุกท่านได้ เอ่อเอาใส่กระทงนะครับลอยไปกับกระทงเนี่ยสิ่งไหนที่ดีงามเราก็เก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีก็ลอยไปกับกระทง ประเพณีที่ผ่านมาเราเคย ตัดเล็บตัดผมนะใส่กระทงก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปด้วยในตัวนะครับก็ขอให้
บริหารเทศบาล นครสงขลาท่านสมาชิกสภาเทศบาล นครสงขลาตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่ เทศบาล ทุกท่านและพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมต้องขอขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องที่เคารพ
ความบันเทิง
ทุกท่าน
ฟังเสียงเพลงดนตรี
ความสุขความเจริญและสำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะและลำดับต่อจากนี้กระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่อยนะครับมันชันมาก มันชันมาก เองไปเลยมันไป จับใส่ สิ่งเลวร้ายหายไปมีแต่ความเป็นสิริมงคลครับผลักไปเลยพี่ผลักไปเลย พี่น้องเอ้ยใจโยใจโยใจโย
อ่ะพี่สวัสดีค่ะ พี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอลูกขอลูก อ่ะค่ะอะไรค่ะ
ตรงนี้นะทำให้กว้างกว่านี้ด้วย ให้ยาวด้วย
ถ้าชัดลงได้